ก็ไป กลัว อำนาจของเนมิราชเทวดามารตัวนี้ เทวดาหมดจักรวาลนี่กลัวหมดเนมิราชเนี่ยมีบารมีมาก แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยเจริญ เมตตาถึงบารมีสิบทัศที่ตัวเองทำไว้เนี่ย มารแพ้ได้ ฉะนั้นทางพุทธศาสนาเนี่ยให้ฝึกเรื่องสมาธิคือเจริญจิตให้เป็นเมตตา ไม่เป็นศัตรูกับใคร ให้เมตตาสงสาร คนอื่นไว้ แล้วก็ไม่สร้างศัตรู ไม่พยาบาท ไม่จองเวร การเจริญเมตตาเนี่ยทำให้ชนะมารหมด ใครทำอันตรายไม่ได้ และคนที่จะมาทำเราเนี่ยแพ้บุญเรา คนที่อิจฉาเรากลั่นแกล้งเราจะมาทำอันตรายเราเนี่ยเท่าเขาทำตัวเอง จะย้อนกลับไปหาตัวเอง นะจะย้อนกลับเข้าไปหาคนที่เขาทำตัวเอง เมตตาเนี่ยเป็นธรรมคุ้มครองโลกป้องกันได้หมดทุกอย่าง จะออกจากบ้านให้เจริญเมตตาก่อนสวดมนต์สามจบแล้วเจริญเมตตา จะคุ้มครองได้ เหมือนสุวรรณสามนะโยม สุวรรณสามที่พระพุทธเจ้าเกิดมาเป็นสุวรรณสามท่านไม่มีอะไรเจริญเมตตาจนเสือช้าง มาเป็นบริวารพอท่านลืมเจริญเมตตาน่ะ กบิลบักกบิลยักษ์เอาศรยิงได้เลย แต่ด้วยอำนาจเมตตาของท่านน่ะ ทำให้ยาพิษเนี่ยไม่แล่นไปถึงกับตายแค่สลบ แต่ที่คุณธรรมที่ท่านเจริญเมตตาเนี่ยผลสุดลูกศรนั้นก็ อาจออกถอนออกมาได้ แต่ท่านก็เลยเลี้ยงมารดาของท่านเนี่ย จนทำฌานไปเป็นพรหม คือศัตรูมาเป็นมิตรหมด นี่อนะอานิสงส์เมตตานี่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ นะพวกอำนาจจิตอะไรก็สู้เมตตาไม่ได้โยม เป็นพลังอย่างสูงสุดขอให้อย่าโกรธกันก็แล้วกันนะ อย่าโกรธกันอย่าอิจฉากันอย่าริษยากันอย่าแกล้งกัน ให้อภัยให้กันเสมอไปต่อไปนี้โลกจะจะดีขึ้น ตัวเราก็จะดีคนที่อยู่ใกล้ชิดเราก็จะดี มีไหมมีทุกคนไหมเมตตาเจริญเป็นไหมโยม เจริญเมตตาเป็นไหม เจริญเป็นไหม ฮะไม่เป็น พรหมวิหารสี่นะเรียนมาแล้วนี่นะ ฮะ วิหารเดชต้องหัดเจริญนะเข้าใจไหมต้องเจริญทั้งวันโยมแล้วจะให้ผล ใช่ว่าเมตตาคือทำ คือทำใจให้ผ่องใส วันนี้เราจะไม่โกรธใครเลย ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมายันเย็นวันนี้ฉันจะไม่โกรธฉันจะอภัยไม่โกรธอภัย นะเมตตาเนี่ย เมตตานี่จะไม่โกรธและอภัยและก็ยินดีที่คนอื่นเขาได้ดี ที่เขามีชื่อเสียงที่เขามีความสุข เราเจริญเมตตาเนี่ยจะไม่อิจฉาใครไม่ริษยาใคร แล้วก็ดีใจโมทนาบุญกับทุกคนที่ทำความดีแล้วก็เจริญเห็นใครเนี่ยดีหมด เห็นทุกคนเนี่ยเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคนที่น่าสงสารเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เห็นคนเนี่ยเป็นญาติเป็นมิตรหมดเลยใจเรานี่เย็นสบายเห็นใครเนี่ย เมตตาทุกคนให้เจริญให้เกิดขึ้นให้ได้ในใจพอใจถึงขั้นเมตตาไม่โกรธเลยทั้งวันเนี่ย ก็ เจริญกรุณาต่อ เออใจฉันดีแล้วเนี่ยมีความสุขแล้วก็อยากคนอื่นเนี่ยมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป กรุณาคิดจะช่วยคนอื่นมีความสุขอยากให้คนเนี่ย เจริญเมตตาให้รักกันทั้งทั้งโลกทั่วโลกแล้วก็ให้มีความสุขเหมือนกับเรามีความสุข เจริญกรุณาให้มากขึ้นผู้กรุณาเนี่ยสงสาร เมตตากรุณา สงสารคิดจะช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์ แล้วก็เจริญต่อไปทำจิตให้เป็นมุทิตาพลอยดีใจ ดีใจที่เห็นคนเนี่ยดี คนทำดีคนโน้นดีคนนี้ดีใจไม่ริษยาใครเลย ไม่ริษยาใครเลยเห็นใครได้ชอบใจเมื่อใครคนนี้ได้สองขั้นคนนี้รวยคนนี้สวยจะดีใจพลอยดีใจ พอใจดวงนี้เจริญได้สมความปรารถนาที่ใจเป็นจริงๆงั้นนะ มุทิตาเนี่ยจะเป็นคน มีความสุขมาก พลอยดีใจคนที่อื่นเขาร่ำรวยเขามีมีความสุข เจริญให้โลกทั้งโลกเนี่ยมีความสุขให้หมดดีใจที่คนอื่นได้ดี พอเมตตาเกิดขึ้นกรุณาเกิดขึ้นมุทิตาพลอยดีใจเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นในใจพอเจริญจะเกิดโดยอัตโนมัติไม่ใช่นึกนะทีแรกนึกก่อนแล้วก็มันจะเกิดขึ้น เหมือนเป็นสมาธิ แล้วก็อุเบกขา เจริญอุเบกขาเนี่ยหมายถึงทำจิตเนี่ยให้เฉยไม่หวั่นไหวได้ทั้งหมดถือว่าเราทำความดีแล้วไม่ต้องทุกข์อะไร ใครจะด่าใครจะว่าใครจะนินทาสรรเสริญเราก็วางเฉย ถ้าเราทำจิตเฉยว่าเราทำดีแล้วเราพอใจในความดีของเราไม่หวั่นไหวใครนินทาและสรรเสริญ นี่อุเบกขา ถ้าเราเจริญได้เงี้ย เขาบอกว่าเป็นพรหม สูงกว่าเทวดา ถ้าเจริญได้อย่างนี้นะที่จริงพวกเราเรียนธรรมะแต่เราไม่ได้นำมาใช้นะจึงไม่ได้ให้ผลแก่เรา ตรงนี้เรียกว่าอายุยืนโรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน และเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา และใครทำอันตรายไม่ได้ เดินทางไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติ